สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง Som A 2 M นะครับคลิปนี้เรามาชมวิธีการนำกระบอกข้าวหลามนะครับ อันนี้เป็นกระบอกข้าวหลามหนองมนนะครับ เราทานหมดแล้วเราไม่ทิ้งนะครับ เนื้อไม้ดีนะครับ นี่ครับ เนื้อไม้แข็งสวยครับ เรานำมา diy ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ก่อนอื่นเราก็ล้างนะครับ ล้างทำความสะอาดเอาเศษข้าวเหนียวออกให้หมดนะครับ แล้วก็แช่ด้วยน้ำยาทิ้งไว้สัก สองสาม ชั่วโมงให้กลิ่นความหอมของเนื้อไม้และกลิ่นหอมของข้าวเหนียวหมดไปนะครับ มดจะได้ไม่ขึ้น แล้วก็ตากแดดให้แห้ง สีผิวของไม้ก็จะออกมาเข้ม มันก็จะดูสวยครับ เดี๋ยวเราเรามาทำเป็นแจกันจัดดอกไม้นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเข้าพรรษานะครับ เราจัดแจกันดอกไม้ถวายพระกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาชมวิธีการทำนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี อันนี้จะเป็น Oasis นะครับ จะเป็นของใหม่ก็จะเป็นก้อนละ ยี่สิบ บาท สามก้อน ห้าสิบ ประมาณเนี้ย เราก็ใช้ของเก่าได้นะครับ ของที่ที่เหลือก็ใช้ได้ครับ ด้วยการตัด ตัดให้ใหญ่ฟารูกระบอกของไม้ไผ่นะครับ เรายังไม่ต้องจุ่มน้ำนะครับ โอเอซิสนี่ปกติก็จะต้องแช่น้ำไว้ก่อน แต่นี่เราไม่ต้องหรอกครับ เราตัดให้เข้ารูปนะครับ ให้ให้ไม่ต้องให้หลวมมากนะครับ เดี๋ยวเราก็ยัดเข้าไปเลย เดี๋ยวน้ำเราไปใส่ที่หลังครับ อัดเข้าไปแน่นๆแบบนี้นะครับ มันก็จะแน่นพอดี มันเข้ารูปเอ่อเข้ารูปเองครับ ไม่ต้องให้พอดีมากอ่ะ แน่นๆ ตัดให้เข้าทรงนิดนิดนิดเดียวก็อัดเข้าไปเลยได้ครับ นี่ครับ ตัดออกมาแล้วก็สวยงามครับ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำเอาตอนจัดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมวิธีการจัดกันครับ ครับก็เราก็มีดอกไม้ ดอกไม้แล้วแต่นะครับ ท่านจะมีดอกไม้อะไรก็ได้ครับ อันนี้เรา อันนี้เป็นใบนาคราชนะครับ เป็นใบนาคราชก็มาจัดได้สวยมาก ดอกไม้ก็เท่าที่หาได้เลยครับ ส่วนวิธีการจัดแล้วแต่เลยครับ ไอเดียใครไอเดียมัน แล้วแต่ความชอบ และความสามารถของแต่ละบุคคลเลยครับ ใครจัดสวยก็จะสวยมาก สวยมากครับ อันนี้เป็นดอกเบญจมาศขาวนะครับ ดอกเบญจมาศก็จะเป็นกระดาษห่อไว้แบบเนี้ย เป็นดอก ดอกก้านหนึ่งก้านหนึ่งมีหนึ่งดอกนะครับ ดอกเบญจมาศสำหรับคนที่ยังไม่เคยทราบนะครับ เราเด็ดเอาใบออกเลยครับ ดอกเบญจมาศนี้ก็ทนนะ สามารถจัดได้ก็ไหว้พระขึ้นหิ้งอย่างเงี้ย ไหว้วันพระนี้ก็สามารถอยู่ได้เกือบถึงวันพระหน้าเป็นอาทิตย์อะถ้าของสดใหม่นะครับ ให้ชมเป็นแนวทางนะครับเเดี๋ยวนี้มีที่เขาจัด ขายนะครับจะเป็นใช้ถ้วยใสนะครับเป็นถ้วยไอไอติมนะครับถ้วยไอศครีมหรือว่าไอติมใสๆจัดขายกันเยอะครับเดี๋ยวนี้มีมี นิยมจัดใช้เป็น แจกันชั่วคราวครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งเลยแบบแบบจัดแบบนี้เยอะเลย แต่เราใช้เป็น กระบอกข้าวหลามนี้สามารถใช้ได้อีกนะครับเสร็จแล้วเราก็ล้างล้างออกแล้วก็เก็บไว้ได้อีก อันนี้สีเหลืองนี้ก็จะเป็นมัมนะครับมัมเหลือง ดอกไม้แล้วแต่เลยครับ ท่านมีดอกไม้อะไรก็สามารถจัดได้ เป็นแนวทางนะครับ คนที่จัดได้สวยก็จะจัดออกมาสวยนะครับกับกระบอกข้าวหลามนะครับ เราทานเสร็จแล้วเราก็อย่าทิ้ง ช่วยลดโลก ร้อนลดมลภาวะนะครับ ใช้ประโยชน์ได้อีก ข้าวหลามก็ข้าวหลามหนองมนอร่อย เสร็จแล้วก็นำมาจัดเป็นแจกันดอกไม้สีอันนี้ก็จะเป็นมัมเหมือนกันนะครับ มัมนี้มีหลายหลายประเภทนะครับแต่ละแต่ละสีแต่ละอย่างก็จะเรียกแตกต่างกันไป ส่วนสีขาวนั่นเบญจมาศ อันนี้ก็สวยครับ อันนี้เห็นก็บอกว่าซากุระ เหมือนขายดอกซากุระ ก็ไม่ทราบเหมือนกันก็ก็ตระกูลมัมเหมือนกันครับ ดอกไม้ไทยๆก็จัดได้นะครับดอกไม้ไทยๆบานชื่น ดาวเรืองอะไรได้หมดครับ จัดถวายพระ ช่วงเข้าพรรษานี้เราก็ ไม่ไม่มีดอกไม้ที่จะต้องซื้อเราก็ปลูกเองได้ครับปลูกแล้วก็มาจัดอย่างเงี้ย จะเป็นกระป๋องแป้งกระป๋อง สบู่ยาสระผมอะไรก็ได้หมดนะครับที่เป็นกระกระป๋องพลาสติกนะครับ ขวดพลาสติกเดี๋ยวเราจะทำให้ชมหลายๆคลิปนะครับ ช่วงช่วงนี้เป็นช่วง เข้าพรรษาก็จัดดอกไม้ถวายพระกันครับ กระบอกไม้ไผ่สวยเลยครับกระบอกข้าวหลามหนองมน ข้าวหลามของที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเป็นกระบอกไม้ไผ่ยิ่งเผาแล้ว มีสีดำยิ่งสวยนะครับเอามาล้างให้สะอาดแล้วก็ตากให้ ตากแดดให้แห้ง สนิท ให้เปลือกมันแห้งสวย ยิ่งทาชะแลกเข้าไปก็ยิ่งสวยครับอันนี้เราทำง่ายๆครับไม่ต้องไม่ต้องทาชะแลกครับ ทำให้เป็นแนวทางนะครับ ใครสามารถ ทำได้สวยกว่านี้ก็ลองดูครับ ถวายพระเราทำด้วยความตั้งใจนะครับ ขึ้นหิ้งถวายพระ ถวายพระพิฆเนศได้หมดครับ ก็เลือกดอกไม้ให้เหมาะสมกับ ที่เราจะไปไหว้นะ จัดไว้สำหรับ ตั้งบน โต๊ะทำงานโต๊ะในออฟฟิศก็สวยครับ นี่ครับ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เติมน้ำไปนะครับ เติมน้ำเข้าไปตรงเนี้ย เติมเข้าไป ค่อยๆเติมเข้าไปให้มันซึมเข้าไป ดอกไม้นี่ก็จะอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยครับ เนี่ยครับ สวยมากเลยครับ สีสวย กระบอกข้าวหลาม ลองลองทำกันนะครับ เป็นแนวทาง ท่านชมแล้วชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ